มาพี่น้อง เช้านี้เช้าวันจันทร์ที่ 16 ตุลา สิพาเบิ่งลูกเดือย หัวข่อยก็สิหยองๆ แหน่เด้อจ้าพี่น้อง ก็หัวแต่เฮ็ดกะเพรา <laughs> กะเพราไก่หัวแต่แล้วฟ้าวจ้า มื้อนี้สิได้ไปป่ายาง พาพี่พาน้องมาเบิ่งลูกเดือยจ้า ลูกเดือยบ้านนอก <laughs> ลูกเดือยอีสานเฮา บ่แม่นลูกเดือยใส่ตำเต้าหู้เด้อจ้านี่ ของย่าปลูก มาลูกมา ออกมาเร็ว หลานข่อยมาแล้ว เห็นแม่เอิ้น นี่ เป็นหน่วยจังซี่ล่ะจ้า อันรออันถ้ามันแก่มันสิเป็นหน่วยสีดำ เฮาก็ไปต้มกินจ้ะพี่น้อง หลานข่อยออกมาแล้วลูกมา เห็นนั่น เห็นแม่ออกมาก็ออกมาพี่น้อง มันหน่อยๆ เด้ ข่อยกับบูมปลูกอยู่จ้า ปลูกก็บ่เกิด ข่อยใส่หน่อยโพด อันข่อยใส่อันในจังซี่ ข่อยใส่อันหยังก็ 5-6 เม็ด 7 เม็ดน่ะ ย่าว่า โอ้ มึงใส่หน่อยโพด กูใส่ทีละกำพะนะ เกิดอยู่ห้าหกต้น บัวแล้วขายาขายาฉีดบ่ซ้ำจ้ะพี่น้องนี่ ว่าย่างคลิปนี้สิยาวๆ แหน่จักหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง พุ้น เป็นแถวเป็นแนว เขาว่าสิมาไลฟ์สดอยู่นี่ เจ้าเคยเห็นบ่จ้านี่ สมุนก็นำดีดี <laughs> เห็นแม่มาก็มาพี่น้อง ก็สิพาเจ้าไปเบิ่งบักฟักว่าสุกไป สุกไปก็สิมาปาดให้สู่พี่สู่น้องเบิ่งจ้าพี่น้องนี่ ป่าลูกเดือย บางหันก็ลูกเดือยของแม่ในขวานมีฮอดบักน้ำพร้อมจ้า ว่าเราก็พาไปเบิ่งก่อน ผักสวนครัวของคนอื่น <laughs> มุมฉีดยาฆ่าหญ้าบักน้ำข่อยก็มีจ้ะ มันอันตายแล้วเพิ่นกำลังออกหน่วยจ้าบักน้ำ เห็นบ่นี่ ต่อคลิปบักน้ำให้พี่ให้น้องจ้ะ เพิ่นก็เอาแนวมาจากอันห้องน้ำ ข้างห้องน้ำข่อยแล้วจ้ะ สมัยพ่อบูมมันทันได้ตาย พ่อบูมปลูกไว้เพิ่นกำลังแผ่ บูมฉีดยาฆ่าหญ้ามันก็เลยตายจ้ะพี่น้อง ก็สิพาหมู่เจ้าไปเบิ่งอันฟักนะจ้ะ ฟักข้าว ลงคลิปยาวจักหน่อย ว่าสิไลฟ์สดก็บ่ได้ไลฟ์ เมื่อย นอนหลับซะก่อนข่อย ก็สิไลฟ์สดประมาณไลฟ์มาเที่ยงคืนนั่นล่ะจ้ะพี่น้องนี่ กาแฟบักน้ำเพิ่นก็เอาไปแต่นี่ อันลูกเดือยนี่ก็มาจากของย่าเฒ่าแล้วจ้ะ อันบักน้ำก็มาจากแนวของข่อย อันหน่วยแห้งเก็บไว้ให้เพิ่นจ้ะ ให้เพิ่นปลูก นี่เด้ แม่ไปไหน หนูไปไหนไปด้วย ไม่ช่วยสักบาทบ่ลูก มื้อนี้ก็สิได้ไปป่ายางอะจ้ะ บูมไปกรีดยางแต่มื้อคืน ข่อยก็สิไปหยอดกรดให้บูม โอ้ เบิ่งขี้ฟ้า นี่พี่น้อง เสียงหยังลูก เพิ่นตัดไม้บ่ครับ ในบักอื้อข่อยตากไว้อยู่ จักสิใส่ได้ป่ะลูกปะ แม่พาไปเบิ่งอันนี้ พาไปเบิ่งลูกเดือยครับ ลงคลิปยาวสลับกันไปจักหน่อย นี่ ป่าลูกเดือยจ้า โอ้ ต้นกล้วยใหญ่คัก มันกล้วยราชินีพี่น้อง หน่วยก็บ่ได้ใหญ่ดอก พ่อบูมปลูกตอนนั้น แล้วข่อยย้านล้มทับเฮือนข่อยอยู่ ฝนตกลงเม็ดเลยจ้ะ เขาเลยเอาเสื่อมาตากไว้หั่น อันในบักอื้อตากไว้อยู่ จักสิใส่เพิ่น ลูกเดือย เจ้าถ้าเบิ่งเวลามันนั่นแก่ ข้อยสิถ่ายให้หมู่เจ้าเบิ่งอยู่จ้ะ นี่ก็บักม่วงนะอ้น โอ้ย บักสีดาบ่ได้เบิ่งเนาะ ไปลูกปะ แม่พาไปเบิ่งอันบักฟักเขามาลูกมา เร็วๆ มา เร็วครับ เร็ว อย่าชักช้าครับ ช่วยกันทำมาหากินลูก กินข้าวแล้วกัน พากันกำลังนอนกินข้าวเสร็จ เมื่อคืนฝนก็ลงเม็ดอยู่จ้ะ ตอนเที่ยงคืนบ่ ลุกมาเข้าห้องน้ำฝนรินก็เลยเก็บผ้ามาตากหน้าบ้าน เอ้า ฟาดเสียมาติดอิหยังคักอันแหน่แท้ ป่าบักพริกบักหยังข่อย อันนี้ก็ลูกเดือย ย่าเฒ่าลาวปลูกไว้เบิดเพิ่น บักหุ่งลาวกำลังงาม พาไปเบิ่ง ไปฮอดมันฟักจั่งค่อยสิถ่ายสู่พี่สู่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะ ไปเบิ่งฟักก่อนสุกไป เดี๋ยวมากินให้พี่ให้น้องเบิ่งรับชมนำกัน ข้อยก็ทันได้เคยกินคือกันล่ะพี่น้อง สิชิมครั้งแรก <laughs> บรรยากาศภูเขาหลังบ้านจ้ะ เบิ่งบักฟักก่อนจ้ะบัดนี้